ค่ะ คลิปนี้ก็จะรีวิวการทำบ่อปลาสวยงามนะคะ หน้าบ้านนะคะ เราจะ DIY จากท่อซีเมนต์ขนาด 80 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ อันนี้เราซื้อมาอยู่แล้ว มันมีอยู่ 3 ท่อค่ะ เราก็เลยคิดว่าจะมาทำเป็นบ่อปลาสวยงามนะคะ แต่ถ้าเราจะมาเรียงแบบเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็จะดูธรรมดาเกินไป เราก็เลยจะมา DIY ด้วยการตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งท่อนะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะในคลิปค่ะ แต่เราไปซื้อมาเพิ่มอีกท่อหนึ่งนะคะ เป็น4ท่อแล้วก็มาจัดเรียงแบบนี้เลยค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ จัดเรียงให้ได้รูปทรงแบบนี้นะคะ ก็เป็นการ DIY สไตล์เราเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะ ก่อบล็อกขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยม หรือว่าทำรูปทรงต่างๆก็ได้ค่ะ แต่อันนี้พอดีว่าเรามีท่อซีเมนต์เหลือนะคะ จากการที่เอามาเลี้ยงนู่นนี่นั่นของเราต่างๆนะคะ แล้วก็จะมาเอาทรายเอาปูนนะคะ มาเทพื้นกันนะคะ ผสมปูนแล้วก็เกลี่ยแบบนี้ค่ะ เท แต่ในคลิปนี้คือยังไม่ได้เจาะท่อระบายน้ำทิ้ง แล้วก็ยังไม่ได้ทำที่ระบายน้ำล้นนะคะ แล้วก็จะเอาปูนโรยนะคะ เพื่อขัดมันนะคะ เราไม่ได้ใส่กันซึมนะคะ ก็อยู่น้ำอยู่ค่ะ ก็จะขัดมันแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาอยู่น้ำค่ะ ขัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่แห้งแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเก็บตรงขอบนะคะ ตรงรอยต่อค่ะ ใช้ปูนนะคะ ปิดทับเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็แช่น้ำไว้บำบัดบ่อรอเลี้ยงปลานะคะ